ตอนนี้เห็นเขา ฮิตสะสมเหรียญเก่าๆกันเนาะบ้านครูนกเล็กก็พอมีบ้างนะคะแต่วันนี้เราจะพอมาทำความรู้จักกับ เหรียญเก่าๆสมัยก่อนที่เป็นเหรียญไม่ถึงบาทนะคะเป็นเหรียญสตางค์นั่นเองนะคะเด็กๆบางคนเคยเห็นกันบ้างหรือเปล่าคะวันนี้ครูนกเล็กก็เอามาให้ชมกันบ้างนิดหน่อยนะคะ
เย
ก็เป็นขอ้งคุณยายนะคะก็ยืมมาเอามาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันนะคะอ่ะแล้วก็มาเริ่มกันที่ เหรียญที่ มีค่าหน่วยเล็กที่สุดณปัจจุบันนี้นะคะก็ที่เราใช้กันอยู่นะคะเป็น ยี่สิบห้าสตางค์นะคะซึ่งเราก็ยังใช้อยู่เนาะเวลาเราไปซื้อของในห้างสรรพสินค้าอะไรเราก็ยังมีทอนกันอยู่นะคะก็ไปใช้แลกเปลี่ยนซื้อสินค้าได้นะคะด้านหนึ่งก็จะมี พระบรม ฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะเป็นเหรียญห้าสิบสตางค์ค่ะ เด็กๆอาจจะคุ้นเคยนะคะยังเห็นอยู่เนาะห้าสิบสตางค์ แบบนี้ที่ยังใช้อยู่ปัจจุบันนะคะ นี่ นี่เป็นรัชกาลที่เก้าเช่นกันค่ะ นี่เหรียญยี่สิบห้าสตางค์สมัยก่อนนะคะมันก็จะใหญ่กว่าของสมัยนี้อีกนะคะ นี่ อันนี้ปีไหนเนี่ยสองพันห้าร้อย ขอครูนกเล็กยังไม่เกิด <laughs> พศสองพันห้าร้อยนะคะ ส่วนด้านนี้ก็เป็น นี่ รัชกาลที่เก้าเช่นกันค่ะ นี่นะคะ ไปแล้วก็จะมาดูเหรียญห้าสิบสตางค์ค่ะ นี่ อันนี้ก็มีตั้งแต่สมัยครูนกเล็กยังไม่เกิดครูนกเล็กก็ไม่ทันเหมือนกันนะคะ นี่ เขียนว่ารัฐบาลไทยเหมือนกันค่ะแต่เป็นเหรียญห้าสิบสตางค์ก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าค่ะ นี่นะคะก็จะมี เหรียญ ห้าสิบสตางค์ อันนี้เป็น ปีพศสองพันห้าร้อย ยี่สิบสามค่ะ เป็นห้าสิบสตางค์พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ครูนกเล็กก็ยังไม่เกิดนะคะเพราะว่าครูนกเล็กก็เกิดปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดเนาะ พระบรมฉายาลักษณ์รัชกาลที่เก้าเหมือนกันนะคะเขียนว่าประเทศไทย นะคะ จากห้าสิบสตางค์กับยี่สิบห้าสตางค์ครูนกเล็กก็มีหน่วยที่เล็กกว่านั้นอีกนะคะสมัยก่อนเราไม่ทันหรอกนะคะนี่เป็นหนึ่งสตางค์ค่ะ นี่เลยเงินรูๆแบบนี้รู้จักไหมคะ นี่ เด็กๆบางคนเนี่ยอาจจะเคยเห็นนะคะ คุณยายอาจจะเคยให้ได้ดูเนี่ยอย่างน้องถูกใจคุณยายก็เอามาให้ได้ดูนะคะนี่เขาเรียกว่า เงินรูตังรู นะคะ มีค่าหนึ่งสตางค์นะจ๊ะ เขียนว่าสยามรัฐ หนึ่งสตางค์ <laughs> เขาเขียนไว้ด้วยนะคะเนี่ยปีพศ นี่ปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบป๊าด ยังเป็นวุ้นเป็นผงเป็นฝุ่นอยู่ไหนก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ นะ โอ้อันนี้สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ต่อไปค่ะ อันนี้มีค่า สิบสตางค์นะจ๊ะสิบสตางค์นะคะนี่ มีค่าสิบสตางค์เขียนว่าสยามรัฐอันนี้จะเป็นแบบเนื้อเงินเงินนะคะ ส่วนด้านนี้ดูปีพศสีพศอะไรเอ่ย ครูนกเล็กดูก่อนตัวเล็กมากสองพันสี่ร้อยแปดสิบค่ะ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ อันนี้มีค่าสิบสตางค์นะคะ <laughs> มีอันนี้นี่ครึ่งสตางค์นี่เขาเขียนไว้ครึ่งสตางค์ด้วยหนึ่งส่วนสอง ครึ่งสตางค์ค่ะ เออ ครึ่งสตางค์ ปีไหนเนี่ย สองพันสี่ร้อยแปดสิบเหมือนกันค่ะ สองพันสี่ร้อยแปดสิบนะคะครึ่งสตางค์ อืม แล้วก็ อันนี้นี่ห้าสตางค์ค่ะ ห้าสตางค์ ปีไหนเนี่ย ครูนกเล็กดูก่อนนะคะ สองพันสี่ร้อย เจ็ดสิบแปดค่ะ แต่ปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปดโอ้โหเก่ามาก นะแล้วก็มีที่เก่ากว่านั้นอีกค่ะเนี่ยครูนกเล็กไม่รู้ว่า ตั้งแต่ปีไหนเพราะว่าค่อนข้างที่จะ เก่ามากๆค่ะตรงนี้จะเขียนว่า พระจุลจอมเกล้าเจ้ากรุงสยาม แล้วด้านนี้ก็เขียนว่า จุฬาลงกรณ์ปร ค่ะ อันนี้ไม่ทราบว่ามีค่าเท่าไหร่นะคะเพราะด้านนี้ก็ไม่ไม่ชัดเหมือนกันใครทราบเนี่ยพอจะบอกครูนกเล็กได้ไหมคะด้านนี้ก็จะเป็นรูปอะไรไม่ทราบครูนกเล็กก็ดูไม่เข้าใจแต่เขียนว่าน่าจะเขียนว่าอัดหรืออะไรสักอย่างเนี่ยค่ะ ถ้าเดาไม่ผิดแล้วเขียนว่าหนึ่งสองอะไรไม่รู้เนี่ย หนึ่งสองสี่หรือไงเนี่ยค่ะ เออนะคะอันนี้ครูนกเล็กก็ไม่ทราบว่า เป็นเหรียญมูลค่าเท่าไหร่ สมัยไหนนะคะแต่ว่าอันนี้น่าจะเดาละได้ว่าเป็นพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ นะ อ่าอันนี้ก็เป็นเหรียญสตางค์นะคะที่ใช้ตั้งแต่ อดีตนะคะจน มีรูปแบบวิวัฒนาการมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันนะคะความจริงมีเก่ากว่านั้นอีกนะคะสมัยก่อนเราก็ไม่ได้ใช้ตังใช้เหรียญแบบนี้เขาใช้เป็นเบี้ยอัดนะคะเป็นหอยลองไปศึกษาประวัติศาสตร์กันดูนะคะก็ต้องขอบคุณคุณยายนะคะที่เก็บเหรียญเก่าๆแบบนี้ไว้ให้ลูกหลานได้ศึกษาประวัติศาสตร์นะคะประวัติความเป็นมาแล้วก็ค่าของเงินในสมัยก่อนด้วยนะคะโอเควันนี้ครูนกเล็ก ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วค่ะเอาน้องถูกใจมา แอบเดินไปแล้วนะคะ อ่าก็ได้เรียนรู้ ประวัติค่าของเงิน ของประเทศไทยเรานะคะไอ้ก็ ใครที่อยากเป็นนักสะสมก็ลองสะสมดูนะคะลองเริ่มต้นดูนะเด็กๆวันนี้ครูนกเล็กกับน้องถูกใจก็ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามครูนกเล็กกับน้องถูกใจได้ทั้งทาง YouTube Facebook และ Instagram นะคะ เงินทองเป็นของหายากเพราะฉะนั้นต้องรู้จักใช้รู้จักเก็บด้วยนะคะใช้อย่างประหยัดด้วยค่ะบ๊ายบาย